ต้นกล้วยต้นมะขามต้นมะละกอ หน้าฝนต้นไม้จะงาม คืนนี้ก็ตกอีกแน่ๆ เดินถ่ายลำบากหน่อย ต้นสัก หน้าฝนต้นสักใบใหญ่มาก พริกขี้หนูจะได้กินแล้วนะคะ ออกเยอะแยะละ แตกดอกมาเต็มต้นเลย อืม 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 พลูด่างยักษ์แตกยอดเยอะแยะเลยอ่ะท่านผู้ชมเอ้ย แต่ก่อนประคบประงมอย่างตอนนี้ เลี้ยงทิ้งขว้างได้สบายเลย หากินเก่ง ตามข้อทุกข้อเลยเนี่ยดูสิ เขาแตกตามข้อเต็มไปหมดเลย พลูด่างยักษ์ นี่ไม่ได้ขาดนะคะเนี่ย นี่ลูกชายตัดยอดไป แช่ไว้บนบ้าน ตัดยอดอันนี้ยอดหนึ่งแล้วก็อันนี้ยอดหนึ่ง นี่ก็แตกมาใหม่อีกแล้วเนี่ยดูสิ แตกมาตามข้อทุกข้อเลย ทีนี้ตัดไม่หวัดไม่ไหวเลยนี่ก็ยอดใหม่สวยเชียว พลูด่างยักษ์ ใบสวยเชียว ใหญ่เท่าถาดเลยอ่ะ นี่ตระกูลพลูด่าง อยู่ในนี้หมดค่ะ วงบ่อพลูด่าง อยู่ในนี้สามสี่ชนิดเลย มาส่องดูใกล้ๆต้นเดฟใบกลมหน่อยค่ะเนี่ย พอฝนตกชุ่มฉ่ำ เนี่ยดูเขาแตก ยอดอ่อนมาใหม่ตั้ง นี่ค่ะ เนี่ย เขาจะแตกตาแตกยอดอ่อนมาใหม่ตามข้อนะคะ ตั้งตรงกันมาสลอนเลย เนี่ยจะแตกมาแบบนี้ แตกมาเต็มเลย ถึงเวลาเราก็แช่ น้ำสารอาหารน้ำซาวข้าวน้ำนมอะไรเงี้ยค่ะใส่กระมังเลยแช่ สัก หนึ่งชั่วโมง พอดีฝนตก ทั้งคืนเขาก็เลยชุ่มฉ่ำ สดชื่นทั่วหน้านะคะหน้าฝน หน้าฝนเนี่ยต้นไม้สดชื่นแต่ว่า หนอนแมลงก็สดชื่นเหมือนกันเพราะมีใบอ่อนได้กิน เป็นช่วงฤดูผสมพันธุ์แล้วก็ขยายพันธุ์ของเขาตามธรรมชาติ วันนี้มา ใบอ่อนมาสามใบแล้วค่ะ แตกมาเรื่อยๆ ลงเม็ดแล้วนะคะฝน ฝนลงเม็ดแล้ว มืดเต็มฟ้าอย่างนี้ไม่ลงได้ไง ดู พร้อมละลายแล้วนะคะลงเม็ดละ ฝนตกทั้งคืนเลยตอนนี้ตกตอนเย็นแล้ว ตอนเย็นฝนมาแล้ว